ตอนเล็กเนี่ยเราก็จะให้ครึ่งวงกลมเพื่อให้น้ำสองด้านเนี่ย ชนเข้ามาแล้วให้ทุเรียนเล็กเนี่ยเขาได้น้ำที่เต็มที่ อันนี้จะโรยรอบทรงพุ่มนะคะ อย่างนี้อย่าโรยเข้าไปข้างในนะคะ ถ้าเป็น ตัวสารอาหารนั้นเนี่ยเราก็จะหว่านเข้าไปนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องพ่นให้ทั่วเลยนะคะ ในลำต้นด้วยตามกิ่งก้านอะไรอย่างเงี้ยฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวนภูเรียนเราจะพาไปดูวิธีการดูแลรักษาต้นทุเรียน ตั้งแต่เล็กจนโตว่าเรามีวิธีการดูแลรักษากันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการ ดูแลทุเรียนต้นที่อายุยังไม่ถึงปีนะคะ ว่าเราจะให้น้ำให้ปุ๋ยยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการรดน้ำทุเรียนนะคะ ช่วง2เดือนแรกเนี่ยเราจะรดน้ำทุกวันนะคะแต่หลังจากนั้นหลังจาก2เดือนมาแล้วเนี่ยเราจะให้น้ำวันเว้นวัน มาดูกันนะคะว่าเรารดน้ำกันยังไง ค่ะ ทุเรียนที่เราปลูกเนี่ยนะคะเป็นการปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการให้น้ำเนี่ยเราก็ต้องให้รดรอบๆโคกอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาให้แค่ตรงนี้ที่เดียว เราต้องให้ความชุ่มฉ่ำแบบให้รอบๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลย ค่ะกว้างๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยให้ฉ่ำอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแฉะนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าแล้งต้องให้น้ำเยอะหน่อยนะคะ โคกเนี่ยความสูงก็อยู่ประมาณ 30-40 เซนนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ ประมาณ 4 เมตรนะคะ รดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปดูเรามาใส่ปุ๋ยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการวางระบบน้ำกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบร่อง ซึ่งเสร็จแล้วเราก็เลยทำเป็นแบบสปริงเกอร์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นท่อเมนนะคะ ท่อเมนที่มาจากเครื่องปั๊มน้ำนะคะ อันนี้จะเป็น2นิ้วนะคะ ท่อ PVC 2 นิ้ว แล้วเราก็จะมาลดเป็นนิ้วครึ่งนะคะ เข้าแปลง ลดเป็นนิ้วครึ่ง แล้วทีนี้พอแยก พอแยกตัวนิ้วครึ่งแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาเป็น4หุ่นนะคะ4หุ่นมาหาต้น อย่างเงี้ยค่ะ ต้นหนึ่งเนี่ยเราจะวาง2หัวนะคะ ความห่างจากต้นมาถึงสปริงเกอร์เนี่ยอยู่ที่1.10 เมตร นะคะ แล้วทีนี้ตอนหัวเนี่ยนะคะ หัวเนี่ยถ้าทุเรียนเรายังเล็กอยู่เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้แบบ หัวหมุนกลมๆอะนะคะ เราจะใช้แบบหัวที่เขาเรียกว่าหัวงูเห่าอะค่ะ อันนี้จะเป็นหัวแถบเดียว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยจะเป็นหัวแถบเดียวแล้ว2ตัวเลยค่ะ มันจะเข้าหากันอย่างนี้เลย ทีนี้พอตัวหัวของงูเห่าเนี่ยถ้าเข้ามาหากันเนี่ยต้นทุเรียนเล็กอย่างเงี้ยจะได้รับน้ำเต็มที่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการให้น้ำทุเรียนเล็กนะคะ หัวเนี่ยก็จะเป็นหัวงูเห่านะคะ แบบครึ่งวงกลมนะคะ ตอนเล็กเนี่ยเราก็จะให้ครึ่งวงกลมเพื่อให้น้ำสองด้านเนี่ย ชนเข้ามาแล้วให้ทุเรียนเล็กเนี่ยเขาได้น้ำที่เต็มที่ ระยะเวลาที่เราให้เนี่ยก็ประมาณ10นาทีก็พอนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ทำไม น้ำค่อยอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะไม่พอ ทีนี้พอทุเรียนโตเนี่ยเราก็ใช้สปริงเกอร์แบบ360 องศานะคะ แล้วก็เราก็ลดโซนลงจาก4โซนเนี่ยเราอาจจะเหลือสัก3โซน อย่างเงี้ยค่ะน้ำก็จะแรงขึ้น เรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยเลยค่ะว่าเราใส่อะไรกันบ้าง 1ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ2ก็คือสารปรับปรุงดินนะคะ เกรดพรีเมียมที่ผสมธาตุอาหารครบถ้วน ทีนี้เรามาดูการใส่เลยค่ะว่าใส่ยังไง นะคะ อันนี้จะต้นอายุไม่ถึงปีนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใส่ด้วยปุ๋ยคอกก่อนนะคะ ก็จะโรยอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยโรยรอบๆ ก็รอบทรงพุ่มเหมือนเดิมอะค่ะ รอบนอกอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเป็น1กระสอบหรือไม่ถึงกระสอบก็ได้ค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ไม่ควรจะเกิน1กระสอบนะคะ แล้วทีนี้ก็ จะมาใส่ตรง ส่วนการสารปรับปรุงดินนี่นะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้ว เราให้เว้นระยะห่างมาสักประมาณ2เดือน แล้วเราค่อยมาใส่ตัว สารปรับปรุงดินอันนี้ นะคะ ส่วนสารปรับปรุงดินนะคะ เราก็จะมาใส่1กำมือ 1กำมืออย่างนี้นะคะ กับอีกกำมือน้อยๆนึงอะค่ะ นะคะ ก็จะหว่านรอบเลย แต่วันเนี้ยเราจะยังไม่ใส่ให้ดูเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว แล้วทีนี้พอเราใส่เสร็จแล้วนี่นะคะ เราก็จะมา คลุมฟางหน่อยค่ะ ต้นที่ยังไม่ถึงปีเนี่ยเราต้องคุมฟางก่อนนะคะ เพราะว่าทรงพุ่มเนี่ยเขายังไม่บังแดดนะคะ เขายังต้องเจอแสงแดดที่โล่งแจ้งอยู่นะคะ เราก็จะคุมบางๆค่ะ ไม่ต้องคุมหนานะคะ เนี่ยคุมอย่างเงี้ย เพราะโคนเนี่ยเขาจะมีแสงที่ลำต้นที่เขาบังอยู่แล้ว เราจะคุมรอบนอกนะคะ อย่างเงี้ยคุมทั่วๆอย่างนี้นะคะ เรามาดูต้นทุเรียนอายุ2ปีนะคะ ว่าเราจะดูแลรักษายังไง เริ่มจากการรดน้ำก่อนเลยนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ เราก็รดให้เลยทรงพุ่มมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่ารากเขาจะได้ออกมาหากินข้างนอกเนี่ยค่ะ รดไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการรดแบบสายยาง รดเลยๆออกมาข้างนอกนี่เลยนะคะ เนี่ยเลยทรงพุ่มออกมาอย่างนี้นะคะ ในทรงพุ่มเราก็ต้องรดนะคะ เวลาเรารดน้ำด้วยสายยางเนี่ยนะคะ ใช้เวลาสัก10นาทีนะคะ เนี่ยรดให้ชุ่มๆเลย เพราะว่าหน้าดินเขาแข็งหน้าดินเวลาเขาเจอหน้าแล้งเนี่ยเขาจะแห้งจัดมากนะคะ รดให้เลยอย่างนี้เลย อันนี้สมมุติว่าครบ10นาทีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยกันนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยต้นทุเรียน2ปีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกนี่ก็จะใส่ปีละ1ครั้ง นะคะ แล้วอันเนี้ยจะเป็นสารอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นสารอาหารปรับปรุงดินเกรดพรีเมียมที่มีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ อันนี้เราก็จะใส่2เดือนครั้ง ใส่ต้นขนาดนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณ3กำมือเนี่ย3กำมือเต็มๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ต้นหนึ่งถ้าต้นนี้ก็อยู่ประมาณครึ่งกิโล นะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาหนู เนี่ยโรยโรยโรยไปรอบๆทรงพุ่มเลยลูก เนี่ยโรยเลย เนี่ยโรย เดือนโรยหนากว่านั้นหน่อยหนูโรยหนาให้โรยเยอะกว่านั้นอีก โรยกลับมา เนี่ยโรยรอบทรงพุ่มอย่างนี้นะคะ อันนี้จะโรยรอบทรงพุ่มนะคะ อย่างนี้อย่าโรยเข้าไปข้างในนะคะ โรยแค่ข้างนอกอย่างนี้พอนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยพอเราใส่เสร็จเราก็รดน้ำเลยนะคะ เพราะตัวเนื้อปุ๋ยเนี่ยเขาจะได้ซึมลงไปที่ดินนะคะ รดไปรอบๆนะคะ รดให้ทั่วเลย ถ้าทำอย่างนี้งามแน่นอนเลยนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยแบบนี้จะไม่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เข้าไปถึงที่โคน รดน้ำขนาดนี้รดให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว ประมาณ2เดือนนะคะ เราก็จะมาใส่สารปรับปรุงดินตัวเนี้ย ซึ่งมันมีธาตุอาหารเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เนี่ยใส่ไปเลยทุกๆ2เดือนนะคะ ทุกๆ2เดือนเราก็จะมาใส่ธาตุอาหารตัวนี้นะคะ ก็จะหว่านแบบนี้เลย เนี่ยหว่านเข้าไปอย่างนี้ก็จะถ้าเป็นปุ๋ยคอกเราก็จะใส่แค่นี้ ใส่รอบทรงพุ่มแค่นี้นะคะ ถ้าเป็น ตัวสารอาหารนั้นเนี่ยเราก็จะหว่านเข้าไปนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยหว่านไป ปริมาณก็ ต้นเนี้ยเป็นสักครึ่งกิโลก็ได้ค่ะ เนี่ยสักครึ่งกิโลนะคะ หว่านไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ หลังจากที่เราให้อาหารทางดินไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเป็นการให้อาหารทางใบ ให้ทางใบเนี่ยก็จะเป็นการให้ใบเนี่ยสวยใบแข็งแรงแล้วก็สะสมอาหาร นะคะ จะให้ก็เดือนละครั้งนะคะ จะฉีดพ่นให้เดือนละครั้ง เรามาดูวิธีการดูแลรักษาต้นทุเรียน 3-4 ปีขึ้นไป ว่าการให้ปุ๋ยให้น้ำจะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการให้น้ำนะคะ อันนี้จะเป็น หัวสปริงเกอร์ ต้นหนึ่งก็2หัวนะคะ ระยะห่างจากสปริงเกอร์นี่ก็จะอยู่ที่1เมตรเมตร 10นะคะ การให้น้ำเนี่ยก็จะให้2 วันครั้ง 2 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ ระยะให้น้ำก็สักประมาณ 15 นาทีอะค่ะ ต่อครั้งนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ เราก็จะให้ สารอาหารปรับปรุงดินที่เป็นเกรดพรีเมียม มีสารธาตุสารอาหารครบถ้วนนะคะ 2 เดือนต่อ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เราจะมาให้อาหารทางใบเป็นอาหารเสริมนะคะ เดือนละอีก 1 ครั้ง เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเรานะคะ มาฉีดพ่นสารอาหารทางใบ ว่าเราฉีดกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ เวลาเราฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยนะคะ จะเป็นการที่ให้เราสะสมอาหาร เพราะว่าทุเรียน 3-4 ปีแล้วเนี่ยเขาเป็นช่วงที่จะต้องสะสมอาหารเพื่อ รอการติดดอกนะคะ เนี่ยเวลาเราฉีดไปแล้วอย่างเงี้ยใบเขาจะเขียวเข้ม เขาจะสะสมอาหารได้ดีมากค่ะ อันนี้ก็จะฉีดเดือนละครั้งนะคะ เวลาเราฉีดพ่นนะคะ เราต้องพ่นให้ทั่วเลยนะคะ ในลำต้นด้วยตามกิ่งก้านอะไรอย่างเงี้ยฉีดให้ทั่วต้นเลยนะคะ เนี่ยฉีดเข้าไปในต้นอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดไปให้ถึงยอดเลยค่ะ ถึงยอดให้ทั่วทุกทั้งต้นเลยค่ะ สารอาหารอันนี้ไม่มีอันตรายนะ จะเป็นกึ่งชีวภาพ ส่วนเรื่องระยะเวลาในการฉีดนะคะ เราเอาแค่ว่าเราทั่วต้นก็พอแล้วค่ะ เวลาเราฉีดเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดอกอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ฉีดได้ค่ะ หลังจากที่เราให้อาหารทางดินแล้วก็ทางใบไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูพื้นต้นเนี่ยค่ะ ใต้ต้นเนี่ย ดูให้สะอาดนะคะ เนี่ยเก็บออกไปมันไม่มีอะไรเลยนะคะ ใบอย่างเงี้ย ถ้ามีหญ้ามีอะไรอย่างนี้ก็ถอนออกนะคะ ทำให้สะอาด ต้นเขาจะได้ไม่มีแผล ไม่มีแผลแล้วก็ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคด้วย ต้นก็จะไม่เป็นพวกโรคเน่าโคนเน่าเนี่ยไม่เป็นเลยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ต้นนี้ก็เสริมขานะคะ เสริมราก เนี่ยอย่างเงี้ยเลยค่ะ ก็ออกให้สะอาดสะอาดอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับ ทุกท่านที่คิดอยากจะปลูกหรือว่าทำสวนทุเรียนนะคะ ท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน หรือเลือกต้นกล้าทุเรียนเสริมราก สามารถติดต่อมาที่สวนภูเรียนของเราได้เลยนะคะ